เซเรนา วิลเลียม การเดินทางสู่ความยิ่งใหญ่ สวัสดีผู้ฟังทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับหนึ่งในนักกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล เซเรนา วิลเลียม ผู้ที่ไม่เพียงแต่ประสบความสำเร็จในวงการเทนนิส แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลกในการเอาชนะอุปสรรคและไม่ยอมแพ้ต่อความฝัน เซเรนาเกิดเมื่อวันที่ 26 กันยายน 1981 ที่รัฐมิชิแกน แต่เติบโตที่แคลิฟอร์เนีย ย่านที่มีอัตราอาชญากรรมสูงและไม่ใช่แหล่งผลิตนักเทนนิสระดับโลกแน่นอน ริชาร์ด วิลเลียม พ่อของเธอมีความฝันว่าลูกสาวทั้งสองคนของเขา เซเรนาและวีนัส จะกลายเป็นนักเทนนิสระดับโลก แม้จะไม่มีประสบการณ์ในกีฬาเทนนิสมาก่อน เขาศึกษาวิธีการสอนเทนนิสด้วยตัวเอง และพาลูกสาวไปฝึกซ้อมที่สนามสาธารณะที่ไม่ได้รับการดูแล บางครั้งต้องเก็บขยะและเศษแก้วออกจากสนามก่อนฝึกซ้อม ตั้งแต่อายุเพียง 3 ขวบเซเรนาฝึกซ้อมวันละหลายชั่วโมง ภายใต้การดูแลอย่างเข้มงวดของพ่อ การฝึกซ้อมในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากนี้ หล่อหลอมให้เธอมีความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ ซึ่งกลายเป็นอาวุธสำคัญในการแข่งขันระดับสูงในอนาคต การก้าวสู่วงการเทนนิสมืออาชีพ เซเรนาเริ่มเล่นเทนนิสอาชีพในปี 1995 ตอนอายุเพียง 14 ปี แต่จุดเปลี่ยนสำคัญมาถึงในปี 1999 เมื่อเธอคว้าแชมป์แกรนด์สแลมรายการแรกที่ US Open ในวัย 17 ปี นับเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในวงการเทนนิสหญิง ตลอดอาชีพอันยาวนานเซเรนาคว้าแชมป์แกรนด์สแลมเดี่ยวรวม 23 รายการ มากที่สุดในยุคโอเพ่นและเป็นรองเพียงมาร์กาเร็ตคอร์ตที่มี 24 รายการในประวัติศาสตร์ นอกจากนี้เธอยังคว้าเหรียญทองโอลิมปิก 4 เหรียญและครองตำแหน่งมือหนึ่งของโลกรวมแล้วกว่า 319 สัปดาห์ อุปสรรคและการเอาชนะ เส้นทางสู่ความสำเร็จของเซเรนาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เธอต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย การเหยียดเชื้อชาติและเพศ ในฐานะผู้หญิงผิวสีในกีฬาที่มักถูกมองว่าเป็นกีฬาของคนผิวขาวและชนชั้นสูง เซเรนาต้องเผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งเรื่องรูปร่าง สีผิวและสไตล์การเล่นที่เต็มไปด้วยพลัง แทนที่จะย่อท้อ เธอใช้พลังงานเหล่านั้นผลักดันตัวเองให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ปัญหาสุขภาพ ในปี 2011 เซเรนาได้รับการวินิจฉัยว่ามีลิ่มเลือดอุดตันในปอด ซึ่งเกือบฆ่าชีวิตของเธอ หลายคนคิดว่าอาชีพนักเทนนิสของเธอคงจบลงแล้ว แต่เธอสามารถกลับมาสู่วงการได้อย่างแข็งแกร่ง และคว้าแชมป์แกรนด์สแลมอีกหลายรายการหลังจากนั้น การเป็นแม่และนักกีฬา ในปี 2017 เซเรนาให้กำเนิดลูกสาว อเล็กซิส โอลิมเปีย หลังจากการตั้งครรภ์ที่มีภาวะแทรกซ้อนและต้องผ่าตัดฉุกเฉิน เธอเกือบเสียชีวิตหลังคลอด แต่ด้วยความมุ่งมั่น เธอกลับมาแข่งขันได้อีกครั้งและผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศแกรนด์สแลมหลายรายการ เป็นแรงบันดาลใจให้กับแม่ทั่วโลก เซเรนาไม่ได้จำกัดตัวเองอยู่เพียงในสนามเทนนิส เธอได้พัฒนาตัวเองในหลากหลายด้าน นักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จ เธอก่อตั้งบริษัทเสื้อผ้า S by Selena Selena Venture บริษัทร่วมลงทุนที่ลงทุนในธุรกิจที่มีความหลากหลายและเน้นการสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคม นักเขียนและโฆษก เซเรนาเขียนหนังสือเล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเอง และใช้แพลตฟอร์มของเธอพูดถึงประเด็นสำคัญเช่นความเท่าเทียมทางเชื้อชาติความเท่าเทียมทางเพศและสิทธิสตรี แม่และต้นแบบ ในฐานะแม่ เธอพยายามสร้างโลกที่ดีกว่าให้กับลูกสาวและเด็กผู้หญิงทั่วโลก เธอพูดอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับความท้าทายของการเป็นแม่ทำงาน และความสำคัญของการสนับสนุนผู้หญิงในทุกบทบาท บทเรียนจากเซเรนาวิลเลียม จากเรื่องราวของเซเรนาเราสามารถเรียนรู้บทเรียนสำคัญมากมาย 1. พลังของความฝันและความมุ่งมั่น จากเด็กหญิงในคอมตัน สู่แชมป์ระดับโลก เซเรนาพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่มีอุปสรรคใดที่ความมุ่งมั่นไม่สามารถเอาชนะได้ 2. ความกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง ในโลกที่พยายามจะบอกว่าเธอไม่เหมาะสมกับกีฬาเทนนิส เซเรนาไม่เคยพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เข้ากับภาพลักษณ์ที่สังคมคาดหวัง เธอภูมิใจในตัวตนและรูปร่างของเธอ 3. การลุกขึ้นสู้หลังความล้มเหลว ชีวิตของเซเรนาเต็มไปด้วยการล้มลุกคลุกคลาน ทั้งในสนามและนอกสนาม แต่เธอไม่เคยยอมแพ้ เธอมักจะกลับมาได้อย่างแข็งแกร่งกว่าเดิมเสมอ 4. การสร้างผลกระทบเกินกว่าความสำเร็จส่วนตัว เซเรนาใช้ความมีชื่อเสียงและอิทธิพลของเธอในการสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกให้กับสังคม เธอเป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้ความสำเร็จเพื่อยกระดับผู้อื่น เรื่องราวของเซเรนาวิลเลียม เป็นตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมของคำว่ากำหนดชะตาชีวิตตัวเอง เธอไม่ยอมให้สภาพแวดล้อมอคติ หรือแม้แต่ข้อจำกัดทางร่างกายมากำหนดว่าเธอจะไปถึงจุดไหน ในวันที่เราต้องเผชิญกับความท้าทายในชีวิต ขอให้นึกถึงเซเรนาผู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรค ไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาตัวเอง และใช้ความสำเร็จของตนเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น เพราะบางทีความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนถ้วยรางวัล แต่อยู่ที่จำนวนชีวิตที่คุณได้สร้างแรงบันดาลใจให้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เช่นเดียวกับที่เซเรนาวิลเลียมได้ทำ